ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประกาศเบอร์เสื้อของอามัด ดิยาลโล่ปีกป้ายแดงของสโมสรออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเบอร์ที่อดีตนักเตะระดับตำนานหลายคนเคยใส่มาก่อนในอดีตที่ผ่านมา ขณะเดียวกันตัวนักเตะก็ได้เปิดเผยภาพแรกของเขากับการสวมเสื้อของสโมสรออกมาให้สาธารณะได้ชื่นชมเช่นเดียวกัน วันนี้ ManU Daily by Sir-Oh จึงขอเก็บเกี่ยวรายละเอียดเหล่านี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน แต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่ชื่นชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของสโมสรในทุกวัน และเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ ในด้านเทคนิคแล้ว ยูไนเต็ดเซ็นสัญญาคว้าตัวดิยาลโล่มาร่วมทีมได้สำเร็จ ตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้ว เพียงแต่ปล่อยยืมตัวให้กับอตาลันตาไปใช้งานอีก หก เดือน เพื่อจัดการเรื่องเอกสารต่างๆที่จำเป็นทั้งหลาย สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมของเขาครั้งนี้อยู่ที่สนนราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ในเบื้องต้น บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อจะขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะในอนาคต อย่างไรก็ตาม ดิยาลโล่ก็เข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก่อนที่สโมสรจะประกาศคว้าตัวเขาอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเว็บไซต์ของทีม ล่าสุดในวันนี้ ยูไนเต็ดก็ได้ออกแถลงการใหม่ออกมาอีกฉบับ ยืนยันว่าดาวเตะวัย สิบแปด ปีจะสวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า ลงเล่นให้กับทีมตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลและจะปักชื่ออามัดเอาไว้ที่ด้านหลังของเขา ทั้งนี้หากเรามาย้อนดูกันสักเล็กน้อยถึงบรรดาอดีตนักเตะระดับตำนานของสโมสรก็มีหลายคนที่เคยผ่านการสวมเสื้อหมายเลขนี้มาแล้ว เรามาดูกันสักหน่อยว่ามีใครกันบ้าง เริ่มจากดไวท์ ยอร์กอดีตดาวยิงชุดคว้าทริปเปิลแชมป์กับทีมเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งน่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ผู้คนจดจำกันได้มากที่สุดกับเสื้อหมายเลข สิบเก้า ของเขาหลังยิงไปถึง หกสิบห้า ประตูในช่วงเวลา สี่ ฤดูกาลกับทีม เช่นเดียวกับนิกกี้บัตมิดฟิลด์จาก Class of เก้าสิบสอง ที่ในตอนแรกก็เริ่มต้นด้วยการสวมเสื้อเบอร์นี้ลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด นัด ก่อนจะเปลี่ยนไปสวมเสื้อหมายเลข แปด ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ลอนนี่ยอนเซนอดีตปากหลังพันแกร่งก็เป็นอีกคนที่เคยสวมเสื้อหมายเลขนี้มาแล้วเช่นกัน หรือแม้กระทั่งเอ็ดวินฟันเดอร์ซาอดีตนายด่านระดับตำนานก็สวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า อยู่หนึ่งฤดูกาลก่อนจะย้ายไปสวมเสื้อหมายเลขหนึ่ง เคราร์ดปีเก้เองก็เคยสวมเสื้อเบอร์นี้เป็นเวลาสั้นๆกับสโมสร ก่อนจะย้ายไปสร้างตำนานกับบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งในทีมชุดปัจจุบันอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็เคยผ่านการสวมเสื้อเบอร์นี้มาแล้ว โดยยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตูจาก หนึ่งร้อยห้า เกม ก่อนจะย้ายไปสวมเสื้อเบอร์ สิบ ด้านตัวของดิยาลโล่เองก็อดใจไม่ไหวกับความตื่นเต้นที่จะได้ย้ายมาอยู่กับหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลก ทำให้เขาโพสต์ภาพของตัวเองในสีเสื้อของสโมสร แล้วอัพลง ไอ จี Story อวดให้ชาวโลกได้เห็นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าดิยาลโล่จะประสบความสำเร็จกับทีมตามรอยบรรดารุ่นพี่ทั้งหลายเหล่านี้ได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ